สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวนะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าเราพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทย ใครยังไม่ทราบลัคนาราศีนั้นจะมีลิงก์รายละเอียดทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วก็มีตารางเทียบลัคนาราศีคร่าวๆให้ได้เทียบกัน ลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ คุณมีดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนา เป็นดาวพุธนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ดาวพุธจะมีตำแหน่งตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยถึงสามที่ทีเดียวก็คือเรือนลาภะเรือนวินาศและเรือนตัวเอง ทั้งหมดนั้นเป็นเกษตราธิบดีด้วย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวกันจะมีลักษณะของความเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วเพราะว่าดาวพุธในเดือนนี้เดินเร็วมากๆ แล้วชาวกันก็จะเป็นคนที่มีเซนส์ที่รุนแรงมากในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมองออกว่าใครมาดีใครมาร้าย อยากรู้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะได้เห็นกัน เรามาดูดาวใหญ่สองดวงก็คือดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดี ซึ่งตอนนี้สถิตอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ตัวดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นสี่แก่ลัคนาก็นับว่าส่งเสริมดวงชะตาของชาวกันได้เป็นอย่างดี ดาวเสาร์ซึ่งบางท่านบอกว่าเป็นโทษทุกข์ไม่ทำอันตรายอะไรชาวกันมากนะคะในระยะนี้เพราะว่ามีพฤหัสบดีเข้ามารองรับอย่างกล้าแข็ง อย่างกล้าแกร่ง ก่อนหน้านี้ดาวใหญ่สองดวงจะมาอยู่ที่ตรงนี้ให้ลองสังเกตดูว่าตัวชาวกันนั้นมีอารมณ์ที่แบบเหมือนแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงไหม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไหม บางทีก็ดีบางทีก็ร้าย พลิกไปพลิกมาจริงไหม แต่ทีนี้พอดาวสองดวงมาสถิตดำรงอยู่ตรงเนี้ยในภพพันธุของเจ้าชะตา เป็นสี่แก่ลัคนาก็ถ่ายว่าบ้านช่องญาติวงพงษาจะมั่นคง มีความสุข จะทำอะไรก็มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ เข้ามาดูแลรักใคร่ แม้ตัวชาวกันเองจะมีความรู้สึกถูกกดดันอยู่บ้าง เพราะว่ามีดาวราหูอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ แต่ก็เดือนนี้ถือว่าขยับขยายเคลื่อนย้ายไปในทางของกราฟที่พุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทีเดียว แม้บางทีชาวกันเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานมีลักษณะที่แบบว่าไม่อยากเห็นคุณได้ดี หรือว่ารู้สึกหมั่นไส้คุณไม่ค่อยสนับสนุนคุณนัก แต่โดยรวมแล้วดวงชะตาของคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าชาวกันบางท่านในโอกาสแบบนี้ที่ดาวใหญ่สองดวงนี้สถิตตรงนี้มีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้รถ ได้สินทรัพย์เพิ่ม ซึ่งช่วงนี้มันยังไม่ผ่านไปเลยนะ ชาวกันบางคนเนี่ยอาจจะได้แล้วก็เป็นไปได้ ทีนี้มันจะมีโอกาสอีกว่าเมื่อดาวเสาร์กับดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้มันมีโอกาสที่จะได้กลับไปเจอเรื่องราวเดิมๆ กลับไปเจอเรื่องราวเก่าๆ กลับไปเจอผู้ใหญ่เก่าๆที่เคยให้ความช่วยเหลือ ในวันที่สามสิงหาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวกันนะคะ ย้ายจากลัคนาราศีพฤษภภพสุภะเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกัมมะของชาวกัน มีดาวราหูรออยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว กลุ่มร่วมกันในภพหน้าที่การงาน ก่อนหน้านั้นถึงแม้ว่าดาวศุกร์ของคุณเนี่ยจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ว่าดาวไม่เคลื่อนที่ไง ดาวเดินช้าไง แล้วก็ดาวลักษณะมันแบบว่าหยุดนิ่ง งานการของชาวกันที่มันน่าจะพุ่ง น่าจะ น่าจะพุ่งกราฟน่าจะตั้งเลย เพราะว่าดาวเป็นเกษตราธิบดีก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดาวมันไม่เดินไง ดาวมันไม่เดินงานมันไม่พุ่งเงินมันไม่มา แต่ว่าชาวกันขยันไหม ขยันมาก กล้าแข็งมาก ดาวเนี่ย ดาวของการงานงานประจำเนี่ยไม่ส่งเสริม แต่ว่าชาวกันเนี่ยไปขยับขยายทำอย่างอื่นเสริมเข้ามา นั่นเป็นลักษณะของชาวกันที่มีในเดือนที่แล้ว แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เดือนนี้พอวันที่สามสิงหาคม ดาวแห่งความสำเร็จของคุณเนี่ยเข้าสู่ภพแบบนี้ หน้าที่การงานของชาวกันจะประสบความสำเร็จขึ้นมา คือคาดหวังอะไรไว้แทบจะเป็นอย่างนั้นเป๊ะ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 ไปเลยนะคะ ประสบความสำเร็จขึ้นมาเลย การเงินก็จะตามการงานมา คือเดือนที่แล้วงานไม่ดีใช่ไหม แต่ว่ากระแสเงินดี แต่ตอนนี้งานดีค่ะ แล้วก็เงินดีด้วย อีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรสองเรือน ก็คือเป็นเจ้าเรือนทั้งเจ้าเรือนสุภะด้วย แล้วก็เจ้าเรือนการเงินด้วย พอเขาเป็นเกษตราธิบดีแล้วอยู่ในเนี้ย มันก็ยิ่งแบบว่าเปล่งประกายของความสำเร็จมา แล้วดาวศุกร์เนี่ย เวลาเราถ่าย เราจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะ พอเขาเป็นสุภะเนี่ย ความรักแบบ อื้อหือ สดใสสดชื่น แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยิ้ม ดาวราหูยังสถิตที่เดิม ยังคงมีศัตรูในหน้าที่การงาน หรืออีกในหนึ่งก็คืออาจจะทำงานจนเจ็บป่วยอ่ะ คือลงทุนลงแรงตั้งใจไปขนาดนั้นนะ คือเจ็บป่วยเพราะการทำงาน สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าดาวราหูจะสถิตอยู่ตรงนี้ไปอีกพักหนึ่ง ก็ประมาณเดือนกันยาน่ะ จะขยับขยาย แล้วดาวราหูเนี่ย เวลาที่เขาอยู่อย่างนี้ เจ้าชะตาจะต้องรอบคอบระมัดระวัง ที่สำคัญเลยอ่ะ เมื่อเขาสถิตอยู่ที่ภพหน้าที่การงาน คุณถึงได้มีศัตรูทางหน้าที่การงานไงคะ เพราะฉะนั้นในหน้าที่การงานเนี่ย จะพูดจะจาจะไว้วางใจใครใน ใน ในที่ทำงานจะต้อง จะต้องรอบคอบรัดกุม เคยได้ยินไหมคะ ประโยคนี้น่าจะได้ยินนะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง และทีนี้ด้วยดาวศุกร์กับราหูเนี่ย เวลาที่เขาขยับขยายมาอยู่ด้วยกัน ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินใช่ไหม เป็นเจ้าเรือนสุภะใช่ไหม แล้วราหูล่ะ ราหูเป็นเจ้าเรือนอริจ้า ด้วยตัวของดาวราหูเองนี่ก็เป็นอุปสรรคอยู่แล้ว เป็นความลุ่มหลงมัวเมาโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนหักหลังอยู่แล้ว แล้วยังเป็นเจ้าเรือนอริอีก เป็นเจ้าแห่งอุปสรรคในการหาเงินในการหาความสำเร็จ ในการที่จะถูกหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยม โกหก อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นชาวกัน คุณจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน ถึงแม้การเงินของคุณจะประสบความสำเร็จแต่ว่าเงินเข้ามาได้ได้เข้ามาเท่าไหร่ คุณใช้เงินเก่งมากในระยะนี้หรือเปล่า คุณมีค่าใช้จ่ายมารออยู่ตลอดเวลาเลยหรือเปล่า คือมีเรื่องมีแผนวางไว้เลยว่า ถ้าเงินเข้าจะใช้อันนี้เงินเข้าจะใช้อันนี้มันเหมือนกับว่ากระเป๋าตังค์มันขาดอะ กระเป๋าตังค์มันรั่ว เพราะฉะนั้นที่แอดมินทายแบบนี้ออกไปเพื่อที่จะให้ชาวกันนะคะ ได้คิดได้วางแผน ได้ทำบัญชี เพื่อที่จะเก็บเงินตรงนี้อ่ะให้ได้ เพื่อที่จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราใช้ไปเนี่ย มันเป็นความฟุ่มเฟือยหรือมันเป็นความจำเป็น ทีนี้ในวันที่สามเช่นเดียวกัน ดาวเกตจากภพปัตตนิยกเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพอริของชาวกัน ซึ่งก็ทำนายได้ทักออกมา ได้ผลเดียวกับพระราหูเลยค่ะว่าหน้าที่การงานจะมีศัตรู จะมีคนคอยคิด คนริษยา จับเอาคำพูดหรือว่าการกระทำต่างๆของคุณเนี่ยไปใส่ร้าย ไปนินทาลับหลัง คือต่อให้คุณไม่พูดอะไรเลย แต่คนพวกนี้สามารถนำไปพูดให้คุณดูผิดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าจะทำยังไงกับคนพวกนี้ดีล่ะแอดมิน แอดมินว่าคนพวกนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเขาค่ะ มองเขาด้วยความเมตตา คือไม่ได้โลกสวยนะคะ แต่การมองเขาด้วยความเมตตามันเป็นการหยุดที่ตัวเราเอง ทีนี้เวลาแอดมินเจอคนลักษณะอย่างเงี้ย แอดมินจะท่องคาถาในใจ คาถาของแอดมินก็คือเมตตาคุณังอรหังเมตตา ท่องไปเรื่อยๆ ท่องไปเรื่อยๆจนแบบว่าลมหายใจเย็นลง หัวที่มันร้อนเย็นลง พอคลายมากขึ้นสติปัญญาของเรามันจะมาจับเนื้อจับตัว แล้วก็จะรู้ว่าเราควรจะไปทางไหนต่อไป มาเข้าสู่ดาวอังคารของชาวกันกันบ้าง ดาวอังคารของชาวกันเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็เจ้าเรือนสหัชชะ ย้ายจากราศีมีนภพปัตตนิละเข้าไปสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย เอาละมรณะเข้าสู่มรณะมันยังไงกันล่ะแอดมินก็มรณะมันก็ถูกมรณะตัดไปแล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ว่า ปัญหายังจะมีไหม มันก็ต้องระมัดระวังไง เพราะว่าดาวมรณะเดินแบบนี้เป็นเกษตราธิบดี บางตำราบอกว่ามันจะเป็น มันจะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่บางตำราก็บอกว่ามันหมดไปแล้ว ที่สำคัญคือไม่ตายแน่นอน เพราะว่าเป็นดวงที่ตายยาก มรณะนี้มันทายอีกได้ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะได้ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ความที่เป็นมรณะตกภพมรณะเนี่ยก็หมายถึงว่าเมื่อคุณมีปัญหาคุณจะแก้ไขปัญหาได้ไปในที่สุด ทีนี้ดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยตัวเองเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารจะมีความขยันกล้าแข็งเป็นรัศมีของเขา มีความไม่เกรงกลัวใครเป็นรัศมีของเขา มีความเป็นดาวที่แตกเป็นแตกหักเป็นหักอะ่ะ พอเขาโดดเด่นเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็จะสร้างความใจร้อน หัวร้อนให้กับชาวกัน และด้วยความที่เป็นเกษตรสองเรือนเนาะ อีกเรือนหนึ่งก็คือเรือนสหัชชะ เพื่อนฝูงญาติมิตรสนิทกันก็อาจจะมีเรื่องมีราวอะไรมีข่าวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงที่สนิทกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพลัดพรากจากเป็นจากตายจากกันระหว่างเจ้าชะตากับคนสนิทสนิทก็เหมือนกับว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเรื่องของการเสียอกเสียใจแบบฉับพลันทันทีไม่ทันตั้งตัว หรือบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ข่าวร้ายนะ อาจจะเป็นข่าวดีแบบกระทันหันก็ได้ ก็ขอให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องข่าวดีเนาะ ซึ่งตรงนี้เป็นข่าวแบบฉับพลันทันทีแน่นอน ไม่ได้เตรียมตัวเต็มใจไว้แน่นอนค่ะ ในช่วงก่อนวันที่สิบสาม ชาวกันอาจจะยังรู้สึกว่าการงานไม่ได้ดั่งใจ มีปัญหาติดขัดเนาะ แต่พอหลังวันที่สิบสามเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้คุณพบเจอแต่เรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ คนวุ่นวายเก่าๆ แอดมินบอกอย่างเดียวเลยว่าอย่าเพิ่งหงุดหงิด เพราะว่าสิ่งเก่าๆที่ทยอยกลับมาให้คุณรื้อค้นแล้วก็กลับไปสานต่อรับผิดชอบน่ะ ขอให้ตั้งใจทำ ขอให้ทำให้สำเร็จ ขอให้ผ่านไปด้วย เหนื่อยหน่อยแต่ว่าผลงานครั้งนี้จะมหาศาลเลย เพราะในวันที่ สิบสาม สิงหาคมดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานและดาววาสนาของคุณน่ะ ย้ายจากราศีกรกฎภพลาภะเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพวินาศ เรียกได้ว่าดาวพุธในเดือนนี้ มีตำแหน่งที่เลิศเลอนะ หลายตำแหน่ง คือต้นเดือนเนี่ยจับคู่กับดาวอาทิตย์ใช่ไหม ซึ่งดาวอาทิตย์มีตำแหน่งมหาจักร พอวันที่ สิบสาม ตัวของดาวพุธเองเนี่ยได้ทั้งมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราช ปลายเดือนยังจะไปได้ตำแหน่งที่ดีอีกนะ แอดมินบอกเลยว่า ชาวกันจะพบเจอทั้งเรื่องเหนื่อยยาก แต่ประสบความสำเร็จสูงแม้สูงมาก หรือจะพบเจอความประสบความสำเร็จหรือโชคลาภในแบบที่ว่ากระทันหันไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน ก็คืออุจจาวิราช แล้วก็หรือจะได้รับโชคลาภและความสำเร็จในแบบราชาโชค สำหรับราชาโชคเนี่ยเป็นโชคลาภที่มากับความเพียร คือเคยทำดีมาอย่างไรในคราวก่อนก็จะได้ผลตอบแทนในครั้งนั้นตอนนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของผลบุญเก่าด้วยนะ ไม่ว่าจะชาติก่อนหรือชาตินี้ ไม่ว่าจะทำตอนไหนนานแค่ไหนแล้ว มันกลับมาตอบแทน ส่งผลให้ชาวกันในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยต้องเตือนชาวกันไว้ว่าเวลาที่ไปเจอเรื่องเก่า เจอความเหนื่อยยาก เจออะไรก็แล้วแต่ขอให้นึกไว้ว่าดาวพุธของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดี และตำแหน่งของดาวพุธของคุณก็เยอะมาก สิ้นเดือนมันมีอีก มันมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะ ตั้งรับไว้ให้ดี จัดสรรจิตใจไว้ให้ดี พร้อมที่จะลุยงานหนัก แล้วก็พร้อมที่จะรับกับความสำเร็จที่จะถาโถมเข้ามานะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวกันยกจากราศีกรกฎภพลาภะเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพวินาศ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกแล้ว กลุ่มร่วมกับดาวพุธอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ ที่นี้ดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อเขาเป็นเกษตร การให้คุณของเขาจะมาในทางรูปสวยรวยทรัพย์ มียศมีบารมี มีอำนาจ มีความเด็ดขาด แล้วก็ชนะศัตรู เนื่องจากว่าวินาศตกวินาศอ่ะ มันไม่มีใครทำความวินาศให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นแอดมินเลยบอกว่าในระยะเวลาที่ดาวอยู่อย่างนี้ขอให้ชาวกันอยู่เงียบๆ เก็บซ่อนโครงการเก็บซ่อนโปรเจกต์อะไรต่างๆไว้อย่าเพิ่งบอกใคร จะทำอะไรก็ตามอยู่ข้างหลังก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่ข้างหน้า ทำตัวเหมือนคนแบบซ่อนเล็บไว้อะ ซ่อนดาบไว้ข้างหลัง ยังไม่ต้องเอาไปฟาดฟันใคร แล้วคุณจะได้ผลดีจากดวงดาวที่ส่งมา ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ดาวพุธของคุณอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตัวเอง เป็นเจ้าเรือนวาสนาของคุณเนี่ย ย้ายอีกครั้งหนึ่งจากราศีสิงห์ภพวินาศเข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งเป็นเรือนตัวเองละ ได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ล่ะค่ะ เมกะโปรเจกต์ทั้งหลายที่เก็บงำเอาไว้เนี่ยมันพร้อมที่จะระเบิดออกมา มันมีเส้นทาง ของชัยชนะ มันมีเส้นทางของความสำเร็จเนี่ยชัดเจนมากขึ้น คราวนี้เจ้าชะตาสามารถเปิดเผยได้สามารถบอกได้ในระยะเวลาแบบนี้ แต่ ถามว่าถ้าถามแอดมินนะอยากให้พูดอยากให้โชว์ไหมไม่นะ เพราะว่าแอดมินไม่อยากให้ ชาวกันมีศัตรู เพราะว่าราหูยังอยู่ตรงนี้จนถึงเดือนกันยายน คือรู้ว่าตอนสิ้นเดือนน่ะความมั่นอกมั่นใจจะสูงเร็วขึ้นไปอีกอะเนาะ มีลู่ทางได้เงินได้ทอง มีลู่ทางประสบความสำเร็จ มีลู่ทางทุกอย่างที่ตัวเอง แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ก่อร่างสร้างมา มันก็พร้อมที่จะพูด มันก็พร้อมที่จะคุยในระยะเวลาอย่างนี้ ทีนี้ที่แอดมินขอไว้ก็เพราะว่าการมีศัตรูในที่ทำงานของชาวกันนั้นมันมีมายาวนานแล้วนะ เป็นปีๆแล้ว ไม่ทราบว่ารู้หรือไม่รู้ว่าใครคนไหนเป็นศัตรู ทีนี้บางคนก็เปิดเผยตัว บางคนก็ไม่เปิดเผยตัว เพราะฉะนั้นอะไรที่เก็บงำได้ เก็บงำเอาไว้ เนาะ สำเร็จแล้วค่อยออกมาก็ได้ ระเบิดออกมาตอนมันสำเร็จก็ได้ ทีนี้เจ้าชะตาบางคนเนี่ย มีงานประจำมันก็จะมองเห็นความก้าวหน้าตรงนี้ชัดเจน ได้เห็นตำแหน่งแห่งที่ ได้เห็นความคาดหวัง ได้เต็ม คือแบบว่าเต็มที่อะในช่วงปลายเดือนอะเนาะ แต่ว่าเจ้าชะตาบางคนที่ไม่ได้มีงานประจำ ตรงนี้จะส่งผลยังไง ตรงนี้จะส่งผลว่าบางคนรอฟังข่าวไง ไม่ว่าจะข่าวเรื่องเรียน เรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าขยับขยายกิจการ ช่วงปลายเดือนเนี่ย ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่คุณจะรุ่งมากในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ การเงินด้วย ได้รับข่าวดีมากมายมหาศาลในช่วงเวลาอย่างนี้เนาะ ตัวเองก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าจะพาตัวเองผ่า คือสมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวิกฤต คุณมั่นใจเลยอะในเดือนนี้ว่าคุณจะทำความสำเร็จเส้นทางแห่งการเดินทางไปพบความสำเร็จในเดือนหน้า สำหรับความรักของชาวกันเนี่ยมีความมั่นคงมีความสุขตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วแล้วล่ะ พูดคุยกันก็เข้าใจปรึกษาหารือกันก็ดีเป็นคู่คุยเป็นคู่คิดกันไม่หงุดหงิดไม่ทะเลาะกันเลย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานชื่นเต็มไปด้วยความสุข แม้บางเวลามีคนอิจฉาอิจฉาอีกและชาวกันนี่มีคนอิจฉาเยอะ มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูเยอะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นดวงดวงมันมาอย่างนั้นจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหวั่นไหวนะคะ อย่าไปเอาเรื่องนอกบ้านเข้ามาในบ้าน อย่าไปเอาเรื่องของคนอื่น หรือความคิดของคนอื่นที่เขามีต่อเราเนี่ย มาสร้างความร้าวฉานมาคุในครอบครัวของเราเด็ดขาดเลย ที่บอกแบบนี้เพราะว่าดาวราหูเล็งเจ้าเรือนความรัก ก็คือดาวพฤหัสเห็นไหมคะ หลายคนจะเห็นว่าพฤ- อ่า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุก็จริง แต่ว่าเขาเป็นเกษตรสองเรือนไง เขาเป็นเจ้าเรือนความรักด้วยเห็นไหม ทีนี้พอมาเล็งกันเนี่ย พอมาเล็งกันก็จะมีเรื่องของมือที่สามบ้าง จะมีเรื่องของของแฟนอะ ของคู่ครองของชาวกันอะเนื้อหอมบ้าง แล้วก็แม้แต่ตัวชาวกันเองนะ ที่เป็นโสดหรือที่แบบ กำลังดูใจใครอยู่ก็ให้ต้องระมัดระวังตัว เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเขาจับคู่กัน พอจับคู่กันเนี่ยความลุ่มหลงมัวเมาก็มีนะ เรียกว่ามั่นอกมั่นใจในคนนี้ใครมาบอกสมมุติมีคนมาบอกว่าคนนี้ไม่ดี ไม่เชื่อเขานะ คือชอบอะไรชอบแบบมัวเมาลุ่มหลงเลยนะในตอนนั้น แต่ว่าก็เตือนไปแล้วไงว่ามันจะมีเรื่อง อย่างนี้มันจะมีมือที่สาม มันจะมี แบบ รักซ้อนเข้ามา ก็ต้องลองดูอะ ต้องลองดูกันเพราะว่าดาวความรักก็ดี ดวงความรักก็ดี เห็นไหมที่บอกไปว่าจะมีคนแบบว่าครบพร้อมสมบูรณ์ perfect เข้ามา แต่มันสามารถซ้อนเข้ามาได้ไง perfect เข้ามาแบบว่า ยังไม่ได้เลิกกับเมีย ยังไม่ได้เลิกกับสามี มันก็มีไง เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ ดูดีๆ ในดวงดาวที่เล็งกันแบบนี้ดูดีๆนะคะ สำหรับคนมีคู่แอดมินก็เลยบอกว่าให้มั่นอกมั่นใจกัน แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน สำหรับคนโสดก็ต้องดูให้ดี แล้วเวลาที่มีใครเข้ามาขอคบก็คบหาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจกันง่ายๆ คือดูให้ครบ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเพียบพร้อมด้วยลาภยศทรัพย์สิน คือเข้ามาเต็มรูปแบบเลยนะ เข้ามาแบบว่าได้เกณฑ์องศาที่ดีเลย เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามเนาะ แอดมินเอาใจช่วยขอให้ชาวกันย์นั้นประกอบกิจการหรือว่าทำอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องการเงินเนี่ย ประสบความสำเร็จ ออกไปใช้ชีวิตนะคะ ฟังแล้ววางแผนชีวิตออกไปใช้ชีวิตเมื่อประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นอย่างไรอะไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะ แอดมินจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดติดตามแล้วกดแชร์ออกไปเพื่อให้ชาวกันย์ได้ฟังกันอย่างทั่วถึงนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ